ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชนะครับ 1,200,000 บาทจะการันตีผลตอบแทนนะครับรวมทั้งอัตราดอกเบี้ยทั้งตัว ที่ถูกรางวัลแบบการันตี 100% นะครับรวม 65,520 บาทได้แน่นอน 100% ไม่ต้องลุ้นนะครับแล้วถูกรางวัลอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาแจกแจงให้ฟังนะว่าถูกรางวัลไหนรางวัลอะไรแบ่งเป็นเท่าไหร่นะครับไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชนะครับมูลค่าต่อหน่วยหน่วยละ 1,000 บาทฝากครบ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีเมื่อฝากครบกำหนดนั่นหมายความว่าตารางอัตราดอกเบี้ยหากฝากครบ 6 เดือนแต่ไม่ถึง 3 เดือนนะครับไถ่ถอนคืนได้รับเงินต้น 1,000 บาทต่อหน่วยนะครับไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อฝากครบ 3 ปีนะครับจะได้รับนะครับเงิน จะได้รับดอกเบี้ย 1% โดยเวลาไถ่ถอนจะได้พร้อมดอกเบี้ยก็คือหน่วยละ 1,030 บาทนะครับต่อหน่วยจากเดิมเราซื้อเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราซื้อหน่วยละ 1,000 ใช่ไหมแต่พอฝากครบ 3 ปีเราถอนออกมาเนี่ยได้หน่วยละ 1,030 บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับและเวลาการจ่ายดอกเบี้ยกรณีฝากครบ 3 ปีธนาคารจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนที่สลากครบอายุนั่นเองถ้าฝากไม่ครบ 3 ปีธนาคารจะจ่ายเงินต้นนะครับคืนตามเงื่อนไขข้อ 5 นั่นเองนะครับโดยธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนในวันที่ไถ่ถอนสลากนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นเงินได้จากดอกเบี้ยและภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ส่วนนิติบุคคลต้องชำระภาษีเงินได้ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เงินรางวัลนะครับรางวัลใหญ่รางวัลที่ 1 รางวัลละ 2 ล้านบาทจำนวน 1 รางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลที่ 2 รางวัลละ 50,000 บาทจำนวน 4 รางวัลต่อหมวดรางวัลที่ 3 รางวัลละ 5,000 บาทจำนวน 40 รางวัลต่อหมวดนะครับ รางวัลเลขท้ายได้แก่รางวัลเลขท้าย 3 ตัวรางวัลละ 100 บาทหมุน 1 ครั้งรางวัลเลขท้าย 2 ตัวรางวัลละ 30 บาทหมุน 1 ครั้งรางวัลเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 รางวัลละ 30 บาทนะครับ เลขสลากถูกกำหนดตามลำดับโดยระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคารลูกค้าไม่สามารถเลือกเลขสลากในการฝากได้ ออกรางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม 36 ครั้งด้วยกันนะครับดำเนินการออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของทุกเดือน ขอกรณีมีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชจะใช้เลขรางวัลเดียวกับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดขาลเพิ่มพูนทั้งนี้หากการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดขาลเพิ่มพูนสิ้นสุดลงให้ใช้การออกรางวัลของสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดนาคราชต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการเงื่อนไขหลักการ ฝากสลากก็คือบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปยกเว้นบัญชีชื่อร่วมคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก.บจก.นะครับบมจ.สถาบันทางการเงินบริษัทประกันภัยประกันชีวิตนะครับกองทุนรวมกองทุนต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบข.กองทุนส่วนบุคคลส่วนราชการและวิสาหกิจและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศนะครับมีบัญชีออมทรัพย์นะครับคู่โอนเพื่อใช้สำหรับรับคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยและรางวัลนะครับ นะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปทำการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราช 1,200,000 บาทนะครับจะได้รับ 1,200 หน่วยนะครับซึ่ง 1,200 หน่วยนั้นจะถูกรางวัลนะครับเลขท้าย2ตัวเลขละ30 บาทจำนวน12หมายเลข30คูณ12ก็360 บาทนะครับ360 บาทคูณ36งวดนะครับก็ 12,960 บาทนะครับ แล้วก็ถูก2ตัวท้ายรางวัลที่1เลขละ30 บาทเช่นเดียวกัน12หมายเลขเช่นเดียวกันนะครับ30คูณ12ก็360 บาท360 บาทคูณ36งวดก็ 12,960 บาทเช่นเดียวกันแล้วก็รางวัลเลขท้าย3ตัวเลขละ100 บาทจำนวน1หมายเลข100คูณ1ก็100 บาท100คูณ36ก็ 3,600 บาทนั่นเอง ครบกำหนดจะขายได้นะครับ 1,030 บาทคูณ 1,200 หน่วยเท่ากับ 1,236,000 บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวด820 บาทคูณ36งวดเท่ากับ 29,520 บาทนะครับ 1,236,000 บาทบวก 29,520 บาทเท่ากับ 1,265,520 บาทรับไปเลยนะครับนี่คือ ตัวที่ถ้าแยกออกมานะครับเฉพาะดอกเบี้ยและรางวัลก็คือ 65,520 บาทนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชของธนาคารธอส.ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับของแต่ละสถาบันทางการเงินข้อดีก็คือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับของโปรโมชั่นของตัวสลากชุดนั้นๆใครสนใจนะครับสามารถไปที่ ตัวธนาคารแต่ละแห่งนะครับหรือสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ 1. ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็ 2 ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็ 3 ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ 3นะครับไม่คลิกลิงก์จาก SMS ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ4นะครับ5นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ6นะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ7นะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆ3เดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก 2-5 ปีหรือปรับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ